ถอดรหัส Soft power อาหารไทย การแข่งขันตอบคำถามระดับชาติด้านอาหารกับวัฒนธรรม การตอบคำถามแบ่งเป็น สี่ ระดับประกอบด้วย ระดับที่ หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับอาหารไทย วัตถุดิบ ส่วนผสม อุปกรณ์ การประกอบอาหารและความรู้รอบตัว ยี่สิบ คำถาม ระดับที่ สอง ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับอาหาร การท่องเที่ยว และวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้อง ยี่สิบ คำถาม ระดับที่ สาม การนำไปใช้จากการสัมผัสผ่านการลิ้มรสชาติอาหาร ประเภทต่างๆ และสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารนั้นได้ สิบ คำถาม ระดับที่ สี่ ตอบคำถามและให้แนวคิดเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ เพื่อต่อยอด Soft power เกี่ยวกับอาหารประกอบด้วย หนึ่ง คำถามต่อทีม วิธีการสมัคร ส่งใบสมัครทางอีเมล marketing at one d college dot com หรือส่งใบสมัครทาง ไลน์ ไอ ดี at one d college ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สาม เก้า หนึ่ง สี่ หก สมัครภายในวันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้น แข่งขันวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับเงินรางวัลรวมมูลค่าสูงสุด หนึ่งแสน บาท